สวัสดีค่ะน้องมาจากทีมงานใจวัวชนแดนใต้นะคะวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเขาแก้วลานสกาเจียทำการชนในวันที่8 9กันยายนนี้นะคะตัวที่ท่านเห็นที่หน้าจอนี่คือโคหลังซาดหน้าจุดเพชรบัวทองหรือว่าเสื้อใบนะคะที่เงินรางวัลกันที่220,000
ครับ
บาทสวัสดีค่ะนายวัวค่ะสวัสดีค่ะลูกสาวมาจากทีมงานใจวัวชนแดนใต้นะคะไม่ทราบว่านายวัวชื่ออะไรคะ
ครับ เสือใบกับ
มาจากขายโคแน่คะนายวัว
กายคู่เสือใบนี้นะ
น้องวัวกล้องนายวัวชื่ออะไรอะคะ
ฮะ
น้องวัวชื่ออะไรอะคะ
น้องว่าเจอไอ้
หลังซาดหน้าจุดเพชรบัวทองหรือว่าเสื้อใบนะคะเสื้อใบอายุกี่ปีแล้วคะ
ครับ อันนี้ประมาณ7 ปีครับ
น้องเขาเป็นทายาทตัวในสาบไหม
ไม่ใจสากัน
ไม่สาบนะคะน้องก็ผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้งคะ
ไม่ที่
ไม่ที่เป็นหัว่ไม้นะคะไม่แก่กลองไม่ทอดดาทีนี้ต่างชนของเขาแบบใด
ไม มันจนเรื่อยๆ
เปิดชนที่ชายเข้าเดิมหรือเข้าต่อคะ
เขาต่อ
เข้าต่อนะคะนี่ใช่ดอนไหมคะน้องเขา
โดนบางที่ครับมัน
ดอนบางทีจำควานไหม
จำกัน
จำควานนะคะพาเดินอยู่วันกิโลได้
วันเอาโลนะ
5-6 โลนะคะเริ่มบอกเริ่มพร้อมแล้วไหม เริ่มแล้วติดโครอบนี้มาน้องเขาซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
วันนี้มาเต็มร้อยเลย
เต็มร้อยเลยถ้าเมื่อเขาเรียกเชิญต่อเช้าได้ไหมคะไหนว่า
ครับ ได้
ได้นะคะ อยากให้ฟ้าถึง FC ผู้ติดตามของน้องเขาสักนิดนึง
มัน หัวไม่ลองแน่กันก่อนเลย
มาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะให้น้องเขาไปเดินมัวเด็กเอาเบียร์ใจรับขายก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลข้างหน้าเยี่ยมก่อนที่ในภาคสมจิตก็ติดตามเรียนใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ครับ จ้า